เพราะนั้นผมคงไม่ฉลาดน้อยขนาดนั้นหรอกนะเพราะนั้นก็อย่าดูถูกสติปัญญาผมมากนักก็แล้วกัน ถ้าก็เก่งของท่านนะครับที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ที่ปรึกษาสถาบันโน้นสถาบันนี้ผมไม่เก่งเท่าท่านแต่ผมจริงใจกับ ก็ทยอยดำเนินการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับถ้าท่านจะรื้อทั้งหมดรื้อระเบียบบริหารการแผ่นดินทั้งหมดมันยังทำไม่ได้ตอนนี้หรอกครับ กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับผมก็นั่งฟังท่านสมาชิกก็ได้พูดจาซึ่งในขณะที่มีการเสียดสีดูถูกสติปัญญาเหยียดหยามบ้างนิดหน่อยผมก็ไม่ไปโกรธและเคืองอะไรกับท่านนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะเอาเป็นตัวอย่างที่จะมาโมโหมาโกรธท่านในเรื่องการลงทุนคมนาคมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นแผนงานเป็นแนวคิดแต่การจะทำเนี่ยมันต้องไปศึกษารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นมันต้องมีการคิดมันอาจจะคิดถูกคิดผิดคิดไม่ดีแต่ท่านก็มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราก็มีแนวคิดอย่างนี้ส่วนใดก็ตามที่เป็นส่วนเดิมชุมชนเมืองเดิมมันก็ต้องทำไปด้วยไอ้เส้นใหม่มันต้องทำขึ้นมาบ้างมันไม่สามารถจะทำทีเดียวได้ทั้งหมดหรอกนะครับเพราะนั้นผมคงไม่ฉลาดน้อยขนาดนั้นหรอกเพราะนั้นก็อย่าดูถูกสติปัญญาผมมากนักก็แล้วกันแต่โอเคครับผมก็รับฟังความเห็นของท่านท่านบอกว่าพร้อมจะถกเถียงกับผมผมไม่ไปเถียงกับท่านท่านใช้คำพูดแรงไปผมไม่ไปเถียงกับใครหรอกครับเพราะผมเถียงสู้ท่านไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านเป็นอาจารย์เก่าที่ปรึกษาโน่นนี่เยอะแยะผมดูประวัติท่านมาท่านก็เก่งของท่านนะครับที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ที่ปรึกษาสถาบันโน้นสถาบันนี้ผมไม่เก่งเท่าท่านแต่ผมจริงใจกับแล้วก็ผมจะพูดในสิ่งที่มันทำได้เรื่องเรือดำน้ำท่านก็พูดมาหลายรอบแล้วไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ขัดข้องมาทั้งหมดก็เราได้พูดถึงเหตุผลความจำเป็นไปแล้วเรือน้ำที่ว่าเนี่ยนะครับเขาดำได้เขากินน้ำไม่ลึกมากก็ดำได้น้ำลึกเขาก็ดำได้ไม่ใช่รัฐบาลหรือว่ากระทรวงกลาโหมมันจะไปซื้อเรือดำน้ำที่มันดำไม่ได้ผมว่าทางเทคนิคเนี่ยมันทำได้หมดเพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรก็ตามมันต้องมีเหตุมีผลและมีความโปร่งใสในส่วนของถนนเนี่ยเราก็พยายามจะทำทั้งถนนใหม่แก้ไขถนนเก่าและถนนที่มีปัญหาทั้งหมดที่ท่านกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยต้องซ่อมมันสร้างมาตั้งแต่สมัยไหนมันสร้างสะสมมา 500,000 กิโลเมตรมันสร้างมาตั้งเมื่อไหร่ก็ต้องหางบประมาณตรงนี้ไปดูแลตรงนี้แล้วก็ทำถนนใหม่ทำถนนที่มันทันสมัยมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่สามารถจะเสร็จได้ในปีเดียวหรือ2ปีหรือ3ปีหรอกครับก็ทยอยดำเนินการมามันไม่ทันใจท่านหรอกครับไม่ทันใจที่จะเปลี่ยนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราได้ไม่ทันใจหรอกครับถ้าท่านจะรื้อทั้งหมดรื้อระเบียบบริหารการแผ่นดินทั้งหมดมันยังทำไม่ได้ตอนนี้หรอกครับคำพูดเสียดสีต่างๆผมว่าไม่ถือสานะครับผมถือว่าผมอาวุโสกับท่านขอบคุณนะครับในคำแนะนำมันเป็นประโยชน์และก็ที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับก็ฝากประชาชนช่วยแยกแยะด้วยแล้วกันขอบคุณขอโทษท่านสมาชิกอื่นๆด้วยนะครับที่ต้องฟังเรื่องแบบนี้นะผมไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่ผมไม่ได้โมโหใครเลยนะผมยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ขอบคุณครับ